มันเป็นการร้อนอย่างนี้เนี่ย หากาแฟกินหาอะไรกินดีกว่า กาแฟกินโอ้ย โอ้ย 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 กินเดินยังไงไม่ดูตาหมาตาเรือฮะไม่เห็นคนหรือไง ตาบอดเหรอ เจ็บไปหมดแล้วเนี่ย แก ตัวอะไรเนี่ย ใส่กระดิ่งวัวด้วย มันตัวอะไรอ่ะ
พี่หนูเป็นโรคหมาบ้า ถ้าโดนกัด จะร้องเหมือนหมาเลยนะ
ฮะ แต่ เมื่อกี้ เดินชนฉัน ก็ผลักมันด้วย โอ้ my god ฉันจะต้องฉีดวัคซีนไหมเนี่ยโอ้ตาย เนาะ เอา กระเป๋าตังค์ฉันอยู่ไหนกระเป๋าตังค์
ป้าคะกระเป๋าตังค์นี่ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้ายังอยู่ จับไว้สิจับไว้จับไว้นี่ดิ เฮ้ย เฮ้ย เงินฉันล่ะ ไอ้สองตัวแสบนักนะ แก นี่หยุดเดี๋ยวนี้เอาเงินฉันคืนมา ไอ้บ้าบ้า โอ้ย มันไปไหนของมันเนี่ย โอ้ อีสองตัว คิดจะลองดีกับฉันงั้นเหรอได้ มันต้องไปทางนี้แน่ๆนี่ ไหนวะ ไปไหนวะอีกสองตัว แสบนักนะ หยุดนะฉันบอกให้หยุด
เงินฉันหายไปไหนเนี่ย ซวยแล้วหายไปไหนอะ
พี่สาวครับ เงินพี่ตกครับ
ขอบคุณมากนะ
ของฉันต่างหาก
นี่เป็นเงินพี่เขาตั้งหาก
นี่คุณป้า คุณป้าขโมยเงินจากพี่เขานะครับ คุณป้าก็รู้อยู่แก่ใจ ไร้อายจริงๆเลย
เดี๋ยวพี่สั่งอาหารที่โต๊ะนะจ๊ะ
อุ๊ย
เมนูตก น้องคะ กระเป๋าน้องหล่นนะคะ
อ๋อ เออ
พี่อาร์มคะ เราจะทำยังไงดีคะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
เงินของพี่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้พวกคุณเนี่ย ฉันต้องเดือดร้อนแน่เลยค่ะ รับไว้นะคะ ถือว่าฉันตอบแทนค่ะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆ
น่าเก็บไว้เถอะค่ะ
โอ๊ย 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 ขาฉันอะโอ๊ยเรียกรถพยาบาลสิ โอ๊ย
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว ให้ผมเรียกตำรวจให้ไหมครับ
ไม่ต้อง จูลี่แกดูป้าคนนั้นสิ แต่งตัวก็ดี แต่นิสัยโจรซะงั้นอ่ะ ฉันว่าเราถ่ายคลิปไปประจานมันสักหน่อยดีกว่า
นั่นสิแก แก่จนจะเข้าโลงอยู่แล้วเนี่ย ยังทำเรื่องเร็วๆแบบนี้อีก น่าสงสารลูกหลานเขาเนาะแกเนาะ ถ่ายไว้เลยแก ถ่ายเยอะๆเลย
ได้แก อย่าถ่ายนะ อย่าถ่ายนะ อย่าถ่าย อุ๊ย อยากดังมากใช่ไหมป้า เจอแน่ ฉันบอกว่าอย่าถ่ายไง โอ๊ย โอ๊ย อุ๊ยอีพวกบ้า โอ๊ย โอ๊ย แก เราไปกันเถอะ
ทีๆครับ ทีๆจำไว้เลยนะ ถึงเราเนี่ยจะไม่ใช่คนรวย แต่เราก็ไม่ควรลักเล็กขโมยน้อย ที่สมัยนี้เนี่ย เราต้องระวังตัวให้มากนะ คนเรามันรู้หน้าไม่รู้ใจ เราก็ระวังตัวให้มากๆด้วยล่ะ
ค่ะ
คุณคะ คุณสอนน้องคุณดีจังเลยค่ะ น้องเก่งมากๆเลยนะคะลูก งั้นเอางี้นะคะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปเลี้ยงไอติม
ขอบคุณค่ะ
ขอจับหนูหน่อยได้ไหมคะ
รีบๆมาเลยนะ ฉันรอแกนานมากแล้วนะ รู้แล้วนะแต่ตอนนี้ฉันว่าแกควรรีบมาก่อนนะ เออฉันรอแกอยู่ที่สวนละกัน อืม รีบมาสิ โอเคโอเค งั้นฉันรอแกที่สวนนะ อะไรอ่ะ นี่ฉันเพิ่งกินไปนิดเดียวเองอ่ะ เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย โทรศัพท์ ฉันหายไปไหนเนี่ยฉันจำได้นะว่าฉันเอาวางไว้ตรงนี้อะใครขโมยอะ นี่แกใช่ไหมแกใช่ไหมที่เป็นขโมยอะ เอาโทรศัพท์ฉันขึ้นมาเลยนะ ฉันบอกให้เอาขึ้นมาไง ได้แกไม่คืนฉันใช่ไหมแกเจอดีแน่ ฉันบอกว่าให้เอาคืนมาไง เอาคืนมาเลยนะไอ้บ้าเอาโทรศัพท์ฉันขึ้นมาเลยนะนี่แกเป็นขโมยใช่ไหม ไม่คืนฉันดีๆใช่ไหมฉันจะไปแจ้งความไอ้บ้า ไอ้ ฉันบอกว่าให้เอาขึ้นมาไง นี่เอามาเลยนะเอามาเลยนะ
หมอ ทำอะไรเนี่ยตีกับหุ่นทำไม
พลอยแกมานี่เราคือเมื่อกี้ตอนที่ฉันโทรคุยกับแกเสร็จแล้วใช่ไหมฉันวางสายแล้วฉันเอาโทรศัพท์ฉันนอนตรงเนี้ย ฉันหันมาอีกทีนึงอะโทรศัพท์ฉันหายไปไหนก็ไม่รู้อะต้องเป็นไอ้นี่แน่ๆเลยที่ขโมยอะ นี่มันขโมยโทรศัพท์ฉันนะแก
โทรศัพท์หาย
เฮ้ย มันหายไปไหนวะเมื่อกี้ฉันจำได้นะว่ามันอยู่ในถุงนี้อะ
นี่แกคิดจะฮุบเงินไว้คนเดียวใช่ไหมฮะ
นี่แกจะบ้าหรือไงฮะถ้าฉันคิดที่จะฮุบเงินนี้คนเดียวเนี่ยฉันจะเรียกแกมาทำไมฮะแกฉันสมองเลยสิ
นั่งงูเพชรเอาเงินมาไหนนี่เลยนะคิดจะหลอกฉันเลยไงฮะเงินมาอยู่ไหนคิดจะมาหลอกฉันเหรอวะแกคิดจะมาหลอกเอาเงินฉันมาไหนเนี่ยนะคิดจะหลอกฉันง่ายๆเหรอ
ฉันไม่ได้เอาไปไง ฉันบอกฉันไม่ได้เอาไงโอ๊ยพลอยนี่แกใจเย็นๆก่อนแล้วก็ฟังฉันก่อนได้ไหมฉันว่าตอนนี้เราสองคนช่วยกันหาทางออกดีกว่านะฉันไม่ได้ขโมยจริงๆอะพลอย
ฉันไม่เชื่อแกหรอกเอามาเลยเอาเงิน
ฉันไม่ได้เอาฉันไม่ได้เอาไง
ฉันไม่เชื่อแกหรอก
โอ๊ย เห็นไหมพลอยทีเนี้ยแกเชื่อฉันหรือยังว่าฉันไม่ได้ขโมยอ่ะ
หุบปากก่อนไปเร็วๆไป
มันอยู่ไหนเนี่ย แต่เมื่อกี้ฉันเห็นนะว่ามันวิ่งไปฝั่งนู้นอ่ะ
นี่ไงหนังสือพิมพ์มันฉันว่ามันไปทางนู้นแน่เลย
คุณครับ นี่กระเป๋าของคุณหรือเปล่าครับ
นี่ คุณไปเอามาได้ไงอ่ะ
เออพอดีว่า
อย่าบอกนะว่าคุณไปขโมยอ่ะ
อ๋อ เปล่านะครับผมไม่ใช่ขโมย พอดีว่าผมเห็นผู้หญิงสองคนนั้นบังคับคุณเซ็นเอกสารแล้วเอาเงินของคุณไปอ่ะ ผมก็เลยไปเอาเงินมาคืนให้
นี่พวกแกจะไล่ฉันออกจากบริษัทงั้นเหรอ งั้นก็คืนเงินทุนฉันมา1 ล้าน
แกอย่าพูดมากไปหน่อยเลย เซ็นซะ ส่วนเรื่องเงินทุนเนี่ยฉันกับพลอยจะคืนให้แกทุกบาททุกสตางค์ ขอบใจมากเลยนะจ๊ะเพื่อนรัก ฉันกับพลอยเนี่ยสัญญากับแกเลยนะว่า จะช่วยกันดูแลบริษัทนี้ให้เป็นอย่างดี
ไหนล่ะเงินฉันอะ
เงินอะไรของแก เราสองคนเนี่ย ยังไม่ได้สัญญากับแกเลยนะ ว่าจะให้เงินอะ <laughs> บริษัทนี้ก็ตกเป็นของเราแล้วส่วนแกเนี่ยก็คือคนนอก ไปกันเถอะ
พลอย เดี๋ยวฉันจะเป็นคนไปเบิกเงินที่ธนาคารเองส่วนแกเนี่ยไปเคลียร์เอกสารที่บริษัทให้มันเรียบร้อยล่ะฉันจะไปรอแกที่สวนนะ อืม
เออ คือ เงินนั้นน่ะ ฉันไปกู้มาเพื่อที่จะมาลงทุน แต่พอบริษัทได้ดีพวกนั้นก็โกงฉันแบบที่คุณเห็นนั่นแหละ แต่ถึงยังไงเนี่ยฉันก็ต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ ผมทนเห็นคุณถูกกระทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆผมขอตัวก่อนนะครับถ้าไม่มีอะไรแล้วก็
เออเดี๋ยวก่อนสิคะ ทุกการกระทำเนี่ย ต้องมีผลตอบแทนเสมอนะคะ นี่ค่ะ คุณรับไว้เถอะนะคะ
ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ ผมทำดี ผมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ลูกไม่ต้องห่วงพ่อหรอก บ้านพักคนชราเดี๋ยวนี้ สะดวกสบายทุกอย่างอะละ แถมเวลาพ่อเจ็บป่วยนะเขาก็มีคนดูแลตลอดอะละ
กินยาก่อนนะครับพ่อ
และที่สำคัญนะ เขาก็มีกล้องวงจรปิด ดูแลพ่ออยู่ตลอด24 ชั่วโมงเลย
พ่อเอาของไปแค่นี้เหรอครับ
เออพ่อเกือบลืมไปเลย แม่ เราไปอยู่บ้านใหม่ด้วยกันนะ ลูกก็ไม่ได้ไปไกลพ่อสักหน่อยแค่ฮ่องกงเอง บินแป๊บเดียวก็ถึงละ ไปบ้านพักคนชราเผลอๆยัง นานกว่าอีก เออลูก พ่อได้ยินว่าฮ่องกงเนี่ยใส่กางเกงขาสั้นน่ะ มันไม่สุภาพ และอีกอย่างนะ อย่ามัวแต่ทำงาน จนไม่มีเวลาพักผ่อนเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะลูก ส่งพ่อแค่นี้ก็พอแล้วลูก ลูกเดินทางไปไกล ดูแลตัวเองให้ดีๆนะลูก
ครับพ่อ พ่อก็เช่นกันนะครับ
ลูกเป็นเด็กดีนะไปโรงเรียนตั้งใจเรียนล่ะ
ไม่ผมไม่อยากไปโรงเรียน
อย่าดื้อนะลูกไปโรงเรียนตั้งใจเรียนนะ
ไม่ผมจะกลับบ้าน
นะเป็นเด็กดี โอ้พี่วินมาแล้วปะ
กลับบ้าน
พี่วินครับฝากลูกผมด้วยนะครับ ได้ ใส่หมวกกันน็อกนะลูก มาลูก ไปกัน อ่านลูกกระเป๋า ตั้งใจเรียนนะลูก ไปเลยครับ
จ้ะลูก ไปไปเถอะ ไม่ต้องห่วงพ่อหรอก
ผมไปก่อนนะครับ
พ่อครับพ่อซื้อปืนให้ผมเหรอครับ
ใช่จ้ะลูกลูกชอบไหม
ชอบครับ
ไปลูกเราไปเรียนกันไป เนี่ยลูกเนี่ยนะตรงเนี้ย1 บวก 1ได้เท่าไหร่ลูก
2
เก่งมากเลยจ้าลูก
พ่อครับ ผมตัดสินใจแล้วนะครับ ผมจะไม่ไปทำงานฮ่องกงแล้ว ผมจะหางานแถวบ้านทำแล้วดูแลพ่อเองนะครับ กลับบ้านกันนะครับพ่อ